อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
จัด สิบ อันดับแข้งแมนยูผลงานเจ๋งที่สุดใน แปด นัดแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นฤดูกาลด้วยผลงานสุดย่ำแย่จากการพ่ายคาบ้านให้กับไบรตันและออกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มยับถึง สี่ ประตู แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของปีศาจแดงคือการชนะในศึกแดงเดือด และหลังจากนั้นพวกเขาก็เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือการชนะจ่าฝูงอาร์เซนอล นักเตะปีศาจแดงหลายคนเริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งขณะที่นักเตะใหม่อีกหลายคนปรับตัวเข้ากับระบบของเอริกเทนฮากได้อย่างรวดเร็ว มาดูกันว่า สิบ นักเตะที่แมนยูมีผลงานดีที่สุดในตอนนี้มีใครบ้าง หนึ่ง ลาเฟวาราน กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเป็นคีย์แมนสำคัญในยุคของเอริกเทนฮาก โดยสถิติฤดูกาลนี้ผีแดงชนะทุกนัดที่วารานออกสตาร์ทตัวจริง และแพ้ทุกแมตช์ที่เขาไม่ได้ลงเล่นตัวจริง เสียไปแค่ สอง ประตูใน สี่ร้อยเก้าสิบห้า นาที เมื่อมีปากหลังรายนี้อยู่ในสนามแถมยังเก็บคลีนชีทได้สามนัดอีกด้วย วารานเป็นกองหลังคนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้ในชั่วโมงนี้ แฟนผีคงภาวนาอย่าให้วารานบาดเจ็บจากโปรแกรมทีมชาติเลย สอง คริสเตียน เอริกเซน การเซ็นสัญญาเอริกเซนมาแบบฟรีๆเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก จากตอนแรกที่หลายคนคิดว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กจะมาเป็นแค่ตัวหมุนเวียนในแดนกลาง เนื่องจากสภาพร่างกายไม่เหมือนกับเมื่อก่อน เขากลับกลายเป็นตัวหลักและออกสตาร์ทตัวจริงทุกนัดในยุคของเทนฮาก เอริกเซนลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์แปดได้อย่างลงตัว เขาทำไปสองแอสซิสต์จากการเล่นแปดนัด ล่าสุดได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของแมนยูประจำเดือนกันยา หากจะรักษาฟอร์มการเล่นได้แบบนี้ เชื่อว่าแฟนผีน่าจะลืมพอล ป็อกบาได้อย่างแน่นอน สาม ลิซันโด มาร์ติเนส อีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ดีเยี่ยม ลิซันโด มาร์ติเนส ไม่ใช่แค่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการเล่นเกมรับของแมนยู แต่ยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ส่วนสูงของเขาเป็นสิ่งที่สื่ออังกฤษนำมาวิจารณ์โดยตลอด แต่เขาไม่สนใจ และเลือกจะโชว์ผลงานที่ดีในสนามเพื่อตอกหน้านักวิจารณ์ เขากลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนแมนยูเรียบร้อย พร้อมกับการได้โหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนสิงหาคม นอกจากนี้มาร์ติเนสยังมีส่วนในการเรียกฟอร์มเก่งของวารานอีกด้วย ในฐานะเซนเตอร์แบ็กช่วยให้แผงหลังของแมนยูไนเต็ดกลับมามีความแข็งแกร่งอีกครั้ง สี่ เดียโก้ ดาโล แบ็คขวาที่เคยได้รับฉายาจากแฟนบอลว่าดาลั่ว ตอนนี้เหมือนเกิดใหม่ในยุคของเทนฮาก ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุก เขาทำได้อย่างแข็งแกร่งดุดัน ดาโลออกสตาร์ทตัวจริงทุกนัดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล และทำแอสซิสต์ได้แล้วในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมา ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเขาทำไม่ได้สักครั้ง นอกจากนี้เขายังเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมในเกมเจอกับเชอริฟในศึกยูโรปาลีกอีกด้วย ห้า ไทเลอร์มาเลเซีย แฟนแมนยูคงจะหวังให้มาเลเซียเข้ามาช่วยใช้แข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้มันเข้มข้นมากขึ้น หรือบางคนมองว่าน่าจะมาแทนที่ลูกชอในระยะยาว แต่คงคาดไม่ถึงว่าเขาจะใช้เวลาเพียงแค่สองเกมในการยึดตัวจริงที่แมนยูถาวร เมื่อเขาได้รับโอกาสก็คว้ามันได้ในทันที แม้จะไม่ใช่แบ็กซ้ายที่เล่นเกมรับได้เพอร์เฟกต์ แต่ข้อดีคือความขยันวิ่งและกัดไม่ปล่อย นี่คือสิ่งที่มาเลเซียชนะใจเทนฮาก และก้าวมาเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีม ซึ่งมันยังส่งผลดีกับการติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกปีนี้ด้วย หก บรูโน่ เฟร์นันด์ ค่อยๆเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาแบบเงียบๆ หลังจากฤดูกาลที่แล้วผลงานต่ำกว่ามาตรฐานหลายต่อหลายนัด ตอนนี้เขาทำเป็นหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ โดยประตูเดียวนั้นมาจากประตูชัยในเกมบุกเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนอีกหนึ่งแอสซิสต์มาจากการแทงสุดสวยในเกมกับอาร์เซนอล นอกจากนี้บรูโน่ยังทำหน้าที่กัปตันได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่แม็กควายโดนดรอปเป็นตัวสำรอง เจ็ด มาคัส แรดฟอร์ด ฤดูกาลนี้แรดฟอร์ดต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เนื่องจากผลงานที่แล้ว เนื่องจากผลงานฤดูกาลที่แล้วทำเอาแฟนแมนยูส่วนใหญ่หมดศรัทธาในตัวนักเตะรายนี้ ซึ่งเจ้าตัวเริ่มกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น หลังยิงสองประตูใส่อาร์เซนอล และยิงหนึ่งประตูในเกมกับลิเวอร์พูล นอกจากนี้ยังทำสองแอสซิสต์ในลีกอีกด้วย เทนฮากให้โอกาสแรดฟอร์ดในการเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ช่วงระหว่างที่โรนัลโดฟอร์มตกและอองโตนี่มาซิยาบาดเจ็บ คงต้องรอดูกันยาวๆว่าเขาจะรักษามาตรฐานการเล่นได้ต่อเนื่องหรือไม่ แปด สกอตต์ แม็กโทมิเน ความพ่ายแพ้สองแมตช์แรกในฤดูกาล รวมถึงการคว้าคาเซมิโร่มาร่วมทัพ ทำให้หลายคนคิดว่าแม็กโทคงจะหมดอนาคตกับแมนยูเรียบร้อย แต่กลายเป็นว่าเทนฮากยังคงเชื่อมั่นในตัวมิดฟิลด์สกอตแลนด์รายนี้ พร้อมให้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักเตะก็ตอบแทนความไว้วางใจของกุนซือด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม